กลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีการตั้งคำถามกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่นายชัยธวัชตุลาธน อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนค่ะ ได้โพสต์ผ่านแอปพลิเคชัน X ระบุว่าสองวันนี้เริ่มงานปีใหม่ด้วยการมาช่วยหาเสียงให้ทีมอบจ.เชียงใหม่ลำพูนของพรรคประชาชน การเลือกตั้งอบจ.คราวนี้นอกจากจะผิดปกติที่จัดเลือกตั้งวันเสาร์ทำให้หลายคนติดงานไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์แล้ว อย่างน่ากังวลว่าอาจมีการใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้สมัครบางคนหรือบางพรรคด้วย อย่างเช่นเช้าวันนี้มีปลัดอำเภอส่งข้อความไปในกลุ่มไลน์ของกำนันและผู้ใหญ่บ้านตำบลหนึ่ง แจ้งว่าทางนายอำเภอจุดๆๆได้มีวศูนย์คำสั่งให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ลงพื้นที่หรือมอบหมายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรหรือกำนันติดตามหรือบันทึกภาพกิจกรรมของพรรคประชาชนรายงานให้ทราบค่ะโดยในโพสต์ดังกล่าวค่ะนายชัยธวัชยังได้ตั้งคำถามขึ้นมาสองคำถาม คำถามที่หนึ่ง ทำไมมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามและบันทึกภาพกิจกรรมหาเสียงอบจ.ของพรรคประชาชนแค่พรรคเดียวเท่านั้น และสอง ท่านนายกแพทองธารชินวัตร คุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งผู้ช่วยหาเสียงผู้มากบารมีเหนือนายก มีส่วนรู้เห็นหรือสั่งการให้เจ้าหน้าที่กระทำการดังกล่าวด้วยหรือไม่ค่ะ นอกจากข้อความที่นายชัยธวัชได้โพสต์ค่ะ ก็ยังได้แนบภาพแชทไลน์ปลัดอำเภอคนหนึ่งไลน์ไปในกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านสั่งการให้ติดตามการหาเสียงอบจ.ของพรรคประชาชนด้วยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN